เซซามีนเป็นสารออกฤทธิ์สำคัญที่พบในงาดำนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในเรื่องของการต้านการอักเสบนะครับ ข้อเสื่อมเกิดจากการที่ข้อมีการอักเสบนะครับ ฉะนั้นสารที่ชื่อว่าเซซามีนจึงสามารถที่จะช่วยยับยั้งหรือชะลอของการเกิดการอักเสบได้ จึงช่วยสามารถที่จะบรรเทาอาการของผู้ที่มีอาการข้อเสื่อมได้ครับ ปัจจุบันการรักษาของผู้ป่วยที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมนะครับ ถ้าเรานะครับเคยเป็นหรือว่ามีผู้ป่วยที่เป็นหรือว่าคนรู้จักที่เป็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเวลาเราไปสถานพยาบาลนะครับ ก็จะได้รับยานะครับชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราอาจจะเรียกว่ายาลดอาการปวด หรือว่ายาลดการอักเสบก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับการรักษาหรือการใช้ยากลุ่มนี้เป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยเราก็มักพบว่าผลเสียที่เกิดขึ้นอย่างเช่นว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหารนะครับ ยิ่งถ้าเป็นผู้ที่สูงอายุนะครับที่มีโอกาสเกิดข้อเสื่อมเยอะกว่าคนกลุ่มทั่วไปเนี่ยก็มักจะพบว่ามีเลือดออกในกระเพาะอาหารนะครับ หรือนำไปสู่ในเรื่องของการทำให้เกิดไตพังนะครับ หรือเกิดไตวายได้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีก้าวหน้าและก็การศึกษาวิจัยเนี่ยเราก็พบว่ามีทางเลือกในการนำสมุนไพรมาใช้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะสมุนไพรที่ชื่อว่างาดำนะครับ เทคโนโลยีการสกัดสารที่ชื่อว่าเซซามีนในงาดำเนี่ยเข้ามาช่วยเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาหรือบรรเทาอาการของผู้ป่วยข้อเสื่อมได้ครับเซซามีนนะครับเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสารออกฤทธิ์หลักที่อยู่ในงาดำนะครับ การที่จะเลือกเซซามีนเพื่อกินหรือว่ารับประทานให้เห็นผลนะครับในการลดบรรเทาอาการข้อเสื่อมหนึ่งก็คือปริมาณของเซซามีนที่รับประทานต่อครั้งนะจะต้องมีปริมาณที่มากพอในการที่จะออกฤทธิ์นะครับ อันที่สองก็คือเซซามีนที่อยู่ในงาดำนั้นจะต้องสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่มากพอที่จะไปช่วยลดการอักเสบหรือว่าลดอาการของข้อเสื่อมได้นะครับ และที่สำคัญนะครับเซซามีนจะต้องมีสารอื่นๆนะครับ อย่างเช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสช่วยในการที่จะทำให้กระบวนการปรับสมดุลหรือว่าลดการอักเสบของข้อเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากนั้นยังรวมในเรื่องของเทคโนโลยีของการสกัดนะครับ เทคโนโลยีในเรื่องของการเพิ่มการดูดซึมนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถมั่นใจได้ว่าเซซามีนที่เรารับประทานเข้าไปนะสามารถที่จะดูดซึมได้จริง ออกฤทธิ์ได้จริง แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปยังบริเวณที่ตรงจุดที่มีอาการเสื่อมของข้อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ